สวัสดีค่ะ ใครว่าคนแก่อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ใช่นะคะ เราก็มีงานนะคะ ดูสิ งานเยอะแยะเลยข้างหน้า ดูสิคะ เรามีงานนะคะ คนแก่ คนแก่เฝ้าบ้านค่ะ เฝ้าบ้านเพื่อที่จะให้ลูกหลานไปทำงาน นะคะ เรามีภาระของเราอยู่บ้านต้องรับผิดชอบดูแลนะคะ อย่าบอกว่าคนแก่เฝ้าบ้านนะคะ นู่นไง เห็นหญ้าข้างหน้าไหมคะ เนี่ยคืองานของคนแก่ที่อยู่เฝ้าบ้าน นะคะ โปรดมอง เห็นค่าของคนแก่ที่ไร้รายได้นะคะ เห็นไหม งานข้างหน้ารออยู่ ลูกหลานควรจะดูแลบ้างนะคะ รกรุงรังไปหมด โน่นตัวช่วย ไปละ ไปละ ยก <laughs> ที่เก็บของ เออ ฟังเสียงนกเสียงกานะ ที่เก็บของค่ะ ที่เก็บของบ้านๆนะคะ ที่ไม่ใช้ นะคะ ก็จะซุกไว้ อันไหนไม่ใช้ก็ซุกไว้ ไป เราไป ทำความสะอาดต่อดีกว่า จะได้ออกกำลังแต่เช้าเลย นะคะ แค่นี้นะคะ